มีนมั่นใจไม่ว่าจะ makeup หรือว่า no makeup จะกี่งานก็เอาอยู่ อยากรู้เคล็ดลับความสวยหน้าใสใช่ไหมล่ะคะ
เรื่องผิวหน้าเป็นเรื่องที่สำคัญแน่นอนค่ะ ถ้ามีนจะดูแลตัวเองเนี่ย มีนต้องเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ ดูแลผิวหน้าง่ายๆ ด้วยสิ่งนี้
สบู่สมุนไพรทองคำOrganicของ Okanuri สบู่ตัวนี้แหละค่ะ มีสารสกัดเข้มข้นถึง 19 ชนิด ชำระล้างผิวหน้าได้สะอาดหมดจด แล้วยังดีท็อกผิวไปในตัว และก่อนผิวหน้าจะดีแบบนี้นะคะ มีนเคยเป็นสิวและมีรอยสิวมาก่อน ก็ได้สบู่ตัวนี้แหละค่ะ เข้ามาช่วยใช้เป็นประจำเช้าเย็น ในหนึ่งกล่องนะคะ เขาจะแถมตาข่ายตีฟองมาให้แบบนี้เลยค่ะทุกคน และอีกอย่างที่มีนติดใจนะคะ ฟองโฟมเขานุ่มมากๆเลย แถมกลิ่นก็หอมหอม ตอนล้างหน้าเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายไปในตัวเลยค่ะ ที่สำคัญสบู่ตัวนี้ยังช่วยขจัดฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำและบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่น มีนใช้อย่างต่อเนื่องจนผิวหน้ากลับมาดีขึ้นกว่าเดิม จนตอนนี้เนี่ยมั่นใจเต็มร้อยแล้วค่ะ
สบู่ตัวนี้เลยค่ะ ที่มีนเลือกใช้ ผิวสวย หน้าใส จนมงลง